สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระ หลวงพ่อกวยครับ วัดโฆสิตารามครับ หลังหนุมานครับ อันนี้เรียกว่าเป็นรุ่นสามครับ ออกปีสองห้าสองหนึ่งครับ เนื้ออัลปาก้าครับ เลี่ยมทองพร้อมใช้ครับ ท่านใดท่านใดสนใจองค์นี้โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ หรือ ทักมาทาง ไอ ดี Line นคร อาร์ ซี ได้เลยครับ N A K O R N R C ครับ ไอ ดี Line นคร อาร์ ซี N A K O R N R C ครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปีสองห้าสองหนึ่งครับ เนื้ออัลปาก้า นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับ อ่า เป็นรุ่นสามครับ เรียกว่าเป็นรุ่นสามครับ อันนี้เป็นหลังหนุมานครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอรหังไม่เต็มครับ นี่ครับ เนื้ออัลปาก้า สวยครับ พศ นี่ครับ ด้านล่าง สองห้าสองหนึ่ง นี่ครับ สวยครับ สนใจติดต่อได้ โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ พระผมในช่อง YouTube นครราชบุรี ผมจะรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ หรือท่านใดมีแบบนี้ ต้องการ ขายทักได้ทาง ไอ ดี Line นคร อาร์ ซี ส่งภาพมาได้เลยครับ N A K O R N R C ครับ นคร อาร์ ซี ครับ ท่านใดต้องการเช่าก็ ทักมาได้เช่นกันครับ รับประกันแท้ผิวเดิมหมดครับ หรือท่านต้องการชมภาพ ได้ทาง Facebook นครองค์พิสุทธิ์ครับ จะลงภาพอยู่ภาพนิ่งครับกับทุกวันครับ แต่ว่าภาพ เป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ ถ้ามีโอกาสมีเวลาผมจะมาลงให้ชมเรื่อยๆครับ นี่ครับ องค์นี้สวยมากครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ขอบคุณมากครับ